ความสุขของประชาชนคือหน้าที่ของพรรคประชาชาติ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเลขาธิการพรรคประชาชาตินำคณะลงพื้นที่พบปะและให้กำลังใจพี่น้องชาวลำพูอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสหลังประสบภัยน้ำท่วมทำให้ทรัพย์สินและความเป็นอยู่ของพี่น้องต่างได้รับผลกระทบ ปัจจุบันมีทั้งภัยธรรมชาติและโรคติดต่อผลพวงที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือภัยของการประกอบอาชีพเพราะโรคติดต่อทำให้การประกอบอาชีพเกิดความยากลำบากและยังส่งผลให้เกิดปัญหาด้านเศรษฐกิจตามมา กำลังใจและความห่วงใยที่พรรคประชาชาติส่งมอบให้พี่น้องประชาชนคือความจริงใจที่มีในขณะเดียวกันความสุขและความเจริญของพี่น้องประชาชนคือความสำเร็จของพรรคประชาชาติ
ไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้ที่ประสบภัย ของจังหวัดนราธิวาส แล้วก็วันนี้ก็ มาเยี่ยมพี่น้อง ในที่วัดแห่งนี้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพี่น้องไทยพุทธนะครับ วานได้ไปตระเวน หลายแห่ง ไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้ที่ประสบภัย ของจังหวัดนราธิวาส แล้วก็วันนี้ก็ มาเยี่ยมพี่น้อง ในที่วัดแห่งนี้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพี่น้องไทยพุทธนะครับ ก็ ผมทราบดีว่าการประสบ อุทกภัย เป็นการทำให้ทรัพย์สิน แล้วก็ สิ่งของความเป็นอยู่ของชีวิตของทุกคนเนี่ย ต้องได้รับผลกระทบ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของภัยธรรมชาติ และปีนี้ทราบว่าหลายแห่งเนี่ย อาจจะมีอุทกภัยมากกว่าทุกปี โดยเฉพาะถ้าในเขต ตากใบโกลกแว้ง แล้วก็ทราบว่ามีพี่น้องที่ประสบภัยถูกรถถูกน้ำพัดแล้วก็เสียชีวิตในรถไป7 ศพ ในจำนวน7 ศพเนี่ย งมศพ เจอ6แล้วไม่เจอ1พี่น้องที่เสียชีวิตที่เป็นอาสาสมัครที่เป็น เหมือนเป็นไทยพุทธกันนะเป็น ก็รู้ว่า คนที่เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยเป็นมุสลิมผมยกตัวอย่าง ก็มีจิตใจเราไม่ เป็นพหุวัฒนธรรมนะเราไม่เลือกศาสนาว่าใครก็ได้เป็นชีวิตจะต้องมีความห่วงใย ก็ไปตามหาไปติดตามศพ จน ตัวต้องตายนะอาสาสมัครพวกนี้ ต้องเสียชีวิตในน้ำเพราะต้องการที่จะไปตาม ศพของที่ยังหาไม่เจอของคุณครูท่านหนึ่ง อันนี้คือตัวอย่าง
กำลังใจและความห่วงใยที่พรรคประชาชาติส่งมอบให้พี่น้องประชาชนคือความจริงใจที่มีในขณะเดียวกันความสุขและความเจริญของพี่น้องประชาชนคือความสำเร็จของพรรคประชาชาติ